สวัสดีครับ ผมนายวิทยาเจริญศรีสมบูรณ์นะครับ เป็นนักศึกษาชั้นปีที่ สี่ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตครับ วันนี้ผมจะมาขอเป็นหนึ่งในผู้เข้าประกวดโครงการ D Ambassador ซีซั่นที่ สอง ในหัวข้อที่ว่าทำไมต้องเลือกคุณเข้ามาแก้ไขปัญหาการคอร์รัปชันนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าจะให้ดูกันว่าปัญหาการคอร์รัปชันเนี่ยมันคืออะไร คือปัญหาการคอร์รัปชันเนี่ยผมว่าที่หลักๆเนี่ยที่ทำให้แบบฉุดรั้งความเจริญของบ้านเมืองเราเนี่ยก็คือมาจากนักการเมืองครับ นักการเมืองของเราเนี่ย ทำทุกอย่างเพื่อจะให้ตัวเองเนี่ยรักได้อำนาจแล้วก็รักษาอำนาจอันเอาไว้ ซึ่งการรักษาอำนาจนั้นนะมันต้องใช้เงินครับ เขาจะเอาเงินของเราเนี่ยที่จากภาษีของเรา ไปประมาณว่าไปรักษาไปเก็บเอาไปแบบโกง แล้วก็ไปเก็บเอาไว้เพื่อรักษาอำนาจของเขา แล้วทำตรงนี้ทำมาเรื่อยๆทำมาเป็นจากรุ่นสู่รุ่นไปเรื่อยๆ ซึ่งถ้าหากเราปล่อยไว้แบบนี้เนี่ย ปัญหาจะเป็นผลเสียจะตกอยู่กับลูกหลานของเราเองครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าหากเราอยากจะแก้ปัญหาปัญหาการคอร์รัปชันเราต้อง ประมาณว่าปลูกฝังจิตสำนึก ให้กับคนรุ่นต่อไปครับ ว่าเขาอย่าทำแบบนี้ ยังมีคนที่เขาลำบากกว่าเราเยอะ ถ้าเราทำแบบนี้ไปเรื่อยๆผลกรรมทั้งที่เราทำไปตอนวันนี้เนี่ย จะตกไปเรื่อยๆถึงถึงลูกหลานเราไปเรื่อยๆบ้านเมืองเราก็จะเจอวงล้อแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมคิดว่า ถ้าหากเราเนี่ยเป็นผมเป็นเยาวชนคนหนึ่งครับของประเทศไทย ผมจะขอเป็นส่วนหนึ่งที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลง วงจรอุบาทนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วโปรดเลือกผมเข้ามาแก้ไขปัญหาการคอร์รัปชันครับ ขอบคุณครับ